ขับรถเนี่ยมันเอ๊ะทำไมมันมันสนุกได้ขนาดนี้ แต่ว่าหลังจากมาเรียนครั้งนี้แล้วก็รู้สึกสนุกเกินความคาดหมาย สอนเข้าโค้งนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากระทันหันนะครับ หลบสิ่งกีดขวาง โดยใช้สมรรถนะของมันนะมีการดริฟต์ในที่น้ำแฉะนะครับ มีก็เป็นทักษะที่เอาไปใช้ได้ในชีวิตจริงนะฮะแต่ก็ในชีวิตจริงก็อย่าขับเร็วเลย ในสนามนี่อุปสรรคหรือไม่มีสิ่งมีชีวิต สอนหลาย ๆ อย่างที่ที่เราไม่รู้ในการขับรถ สอนให้เราไม่ตกใจ ถ้าเกิดเราเจอเหตุกระทันหัน อยู่ดี ๆ สุนัขโดดมาตัดหน้าอย่างเงี้ย ขับรถไม่มองถนนไม่มอง รถอะไรทั้งสิ้นเนี่ยออกมาเราจะทำยังไง ฝนตกถนนลื่นคอสะพานนะฮะเป็นยังไง ก็ได้ช่วยในชีวิตจริงอะครับ